ครับผมก็สวัสดีนะครับผมพจน์ คนยโสนะครับ วันนี้อยู่ที่ บริษัทนัฐพงศ์นะครับสาขา ห้างเซียร์รังสิตนะครับชั้นอันนี้ชั้นที่เท่าไหร่นะครับผม
จีครับผม
ชั้น G นะครับอ๋อก็สวัสดีนะครับผม
ครับ
คือจริงๆแล้วงานเริ่มตั้งแต่วันไหนนะครับ
เริ่มที่25 สิงหาครับถึงวันที่5 กันยายน
งานก็เริ่ม25นะครับก็คือผมมาก่อนนะครับอันนี้คือเกริ่นให้รู้ก่อนว่า งานจะเริ่ม25นะครับถึงวันที่5กันยานะครับ คืองานนี้เป็นยังไงครับเล่านิดหนึ่งคือ
ก็เป็นมหกรรม ที่ทางณัฐพงศ์อะครับคืนกำไรให้กับลูกค้าเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วครับผม
อ๋อก็คือเป็นกิจกรรมของณัฐพงศ์นะครับที่จัดทุกปีนะครับผม
ใช่ใช่ ครับส่วนมากก็จะเป็นสินค้าลดราคาครับ
ส่วนมากก็จะเป็นของแบรนด์ของ NPE โดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ ครับลดพิเศษเลยครับ
อ๋อครับผมตอนนี้ก็ยังงานไม่ถึงนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังเตรียมงานนะครับ เตรียมจัดงานก็คือจริงๆแล้วเปิด คือถ้าเป็นสาขาบ้านหม้อเขาปิดนี่ก็เปิดใช่ไหมครับ
เปิดครับตั้งแต่25ถึงที่5 กันยาครับเปิดทุกวันเลยครับ
เปิดทุกวันนะครับก็ขอเชิญ
ครับที่เซียก็เปิดทุกวันครับ ครับ
<laughs> เซียร์รังสิตนี่คือเปิดปกติอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างลดราคานะครับผม คือจริงๆแล้วตัวไหนบ้างคือลดนะครับคือลดทั้งหมดที่จัดอยู่ตรงนี้เหรอ
ถ้าเป็นของสินค้าณัฐพงศ์ปกติแล้วเนี่ยครับจะลดมา 20% อยู่แล้วแต่ก็จะมีมากกว่า 20% ก็คือจะมีตาม เนี่ยครับป้ายราคาตัวนี้อันนี้จะเป็นเซตสินค้านะครับ
เนี่ยนะครับก็คือ เซตสินค้าที่ลดนะครับอ๋ออันนี้
ก็จะมีชุด PA แล้วก็ชุดไฮไฟด้านล่างครับ
อัน อ๋ออันนี้คือเซตที่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ หนึ่งสองอันนี้จะเป็น
อันนี้
PA ครับแล้วก็
นะครับผม
สามสี่ก็จะเป็นไฮไฟ
เดี๋ยว ครับผม
ครับ
ตอนนี้เขาจัดมาหรือยังครับตัวที่เป็นเซตอย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็จะมีชุดเนี้ยครับเป็นชุดไฮไฟนะครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ PA ด้านนี้คือเตรียมงานไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แต่ว่ายังไม่ได้ติดราคานะครับผมใช่ครับ
ใช่ครับต้องรอวันที่25ก่อนนะครับแต่ราคาก็คือตามนั้นเลยครับ
ครับผมอันนี้ อ๋อราคาก็คือตามนั้นนะครับอันนี้ก็คือชุดที่เราจัดไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้เป็นชุด PA ครับ PA ชุดที่สองนะฮะ
PA ชุดที่สองอันนี้คือ
ครับ
ชุดแรกใช่ไหมครับ
อันนี้ไฮไฟก็คือชุดหนึ่งชุดไฮไฟเนี่ยจะมีสามกับสี่ก็คือต่างแค่ซับวูเฟอร์ครับ
ครับผม
ครับถ้า7,900ก็คือจะไม่มีซับวูเฟอร์นะฮะ
คือถ้าอยากเห็นชุดที่มันเต็มกว่านี้ก็ต้องมาวันงานนะครับผม
ใช่ครับ
ก็จะเป็นเซตอย่างนี้คืออันนี้คือจัดเป็นเซตไว้
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนหนึ่งครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะลดอีกส่วนหนึ่งนะครับทางตู้ลำโพงครับอันนี้เป็นเซตที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเซตที่สองชุด PA เซตสองครับ
ครับผม อันนี้คือ
ก็จะเป็น home mixer ครับแล้วก็ประกอบด้วยลำโพง12 นิ้วนะครับคู่หนึ่ง
ครับผม
ราคาก็จะอยู่ที่ 9,800 ครับ
อันนี้9,800นะครับผมก็คือครบชุดนี้เลยนะครับมีไมค์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่รวมครับผมในเซ็ตก็จะมี
อันนี้
power mixer กับตัวลำโพงอย่างเดียว
อ๋อ คือต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับ ว่าอันนี้คือจัดยังไม่สมบูรณ์นะครับ จริงๆแล้วต้องมีการ ติดป้ายนะครับ
ใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่างานจริงเริ่ม 25นะครับ25นะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้ามานี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นสินค้าปกติทั่วไปครับ
แต่เซตอย่างอื่นที่จัดไปก็ยังไม่ได้จัดใช่ไหมครับ
สินค้าถ้าเป็นราคาปกติเนี่ยปกติถ้าลูกค้ามาที่หน้าร้านเนี่ยก็ลด 10% อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นวันงานเนี่ยครับ
อืม
ก็จะลด 20%
อันนี้คือติดราคาไว้แล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อันนี้จะลดพิเศษครับก็คือ 20% จากราคาตั้งครับ
อ๋อก็คือจัดไปจนวันงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่เห็นป้ายนี้ก็คือลดแล้วนะครับผม
ครับ
ฝั่งโน้นก็จะเป็นลำโพงนะครับเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนะครับ
นี่ก็จะเป็นลำโพงกลางแจ้งนะครับเป็นตู้พลาสติก
ครับผมตัวนี้ก็เป็นไฟเบอร์นะครับเป็นไฟเบอร์
ไฟเบอร์ครับ 15 นิ้ว
15 นิ้วนะครับผมตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ติดป้ายนี่คือไม่ได้ลดใช่ไหมครับ
ถ้าวันนี้ลด 10% ครับถ้าวันงานลด
อืม
20% เลย
อ๋ออ๋อก็คือทุกชิ้นก็ปกติลด 10%อยู่แล้วนะ
ครับ ใช่ครับ ถ้าเป็นแบรนด์ของ NPE เราลด 20% อยู่แล้ววันงานครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือ สินค้าของ NPE นะครับถ้า สนใจนะครับก็วันที่25นะครับผม วันนี้ผมพามาดูส่วนที่แปะป้ายแล้วกันนะครับ
ถ้าแปะป้ายก็คือก็จะลดมากกว่า 10%
อ๋อ
แต่ว่าลูกค้าต้องมีบัตรสมาชิกณัฐพงศ์ก่อนนะครับสมัครฟรี สมัครเสร็จปุ๊บก็จะได้ราคานี้เลย
อ๋อ อ๋อก็คือต้องสมัครบัตรของ
ใช่ครับ
ณัฐพงศ์ก่อนนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าสินค้าบางตัวเนี่ยเราจัดก่อนวันงานก็มีครับอย่างเช่นว่าตัวเนี้ยฮะก็คือลด
อ๋อ
25% เราจัดตั้งแต่วันที่5 พฤษภาถึงสิ้นปีเลยครับ
อืม อืมอันนี้ก็คือจัดโปรก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
จัดโปรก่อนหน้าใช่
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นสินค้าที่จัดโปรก่อนหน้านั้นนะครับแล้วถ้าวันงานก็คือราคานี้ไหมครับ
วันงานก็ราคานี้ครับ
อ๋อครับผมอันก็เป็นบางส่วนที่เราติดป้ายไว้ก่อน
ใช่บางส่วนที่จัดงานก่อน
อ๋อครับผมก็ เรียกว่าเป็นงานที่ณัฐพงศ์จัดทุกปีอยู่แล้วนะครับผม แล้วจะมีอีกช่วงตอนไหนครับที่ว่าจัด
จริงๆงานที่เราจัดเนี่ยถ้าเป็นงานใหญ่ประจำปีก็คือประมาณช่วงเดือน
ปลายปีใช่ไหม
9ครับก็คือจะค่อมกันระหว่างอย่างเช่นปีนี้ก็25ถึงวันที่5ครับ
อืมครับผม
ส่วนปลายปีก็จะเป็นงาน Music Instrument ครับก็จะเป็นงานเล็กลงมา
อ๋อ ก็จะเล็กลงมาอีกนะครับ
แต่ก็ยังจัดสินค้าราคาพิเศษเหมือนเดิม
ครับผมอันนี้ก็6,500นะครับเพื่อนๆเออ นะครับสำหรับสินค้าของ NPE ก็การันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ NPE ทั้งหมดนะครับผม คือจริงๆแล้ว NPE ก็มีหลายแบรนด์ใช่ไหมครับที่มาตั้ง
ก็ที่เป็นซัพพลายเออร์ก็จะมี
ที่มา
Behringer มี Yamaha มี JBL
อืมครับผม
ครับ อันนั้นก็จะลดแต่ว่าลด
ลดอีก
ไม่เยอะประมาณ 5% 10% แล้วแต่แบรนด์
ไม่เยอะนะครับ ครับผมก็ถ้าก็พูดง่ายๆก็คือถ้ามา NPE ก็ต้องสินค้าของ NPE เนี่ยครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้กี่นิ้วบ้างครับเนี่ย
ก็ด้านหน้าก็จะเป็นตู้ 12 นิ้วกับ 15 นิ้วครับคล้ากันไป
อ๋อแต่
อันนี้ก็จะเป็นซับวูเฟอร์ครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่ติดป้ายนะครับยังไม่ใช่เซลล์ใช่ไหมตัวนี้
18 ตัวนี้ก็คือลด 40% แล้วครับ
สีขาว อ๋อครับผม
ก็คือเหลือใบละ 10,200 นะแต่ราคาเต็ม 17,000
ครับผม
แต่ที่ผมเรียนบอกไปคือ จะมีสินค้าบางตัวคือลดราคาพิเศษก่อนงาน
โอ
นะครับก็ลูกค้าสามารถจะซื้อได้ส่วนจะมีรายการที่ว่าลดเต็มรูปแบบเลยก็คือต้อง25ถึงวันที่5
้ ครับผมก็จะมีป้ายติดมากกว่านี้นะครับ
ใช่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 ถ้าอย่างปกติสินค้าพวกนี้ฮะ
ครับ
ที่ไม่มีป้ายอย่างเงี้ยก็จะลดไป
อืม
20% เลยครับภายในืวันงาน
อ ม ก็วันงานก็จะมีการแปะป้ายแบบนี้นะครับ
ใช่ก็คือแปะป้าย 20% ให้ลูกค้าทุกท่านรู้ครับว่า
อ๋อครับผมก็อันนั้นคือเต็มรูปแบบนะครับยังไงเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมา
ใช่ว่า
อัปเดตหรือว่ารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของลำโพงนะครับ ฝั่งของลำโพงของณัฐพงศ์นะครับสวยทั้งนั้นเลยครับอันนี้เขาเรียกสูตรอะไร
อันนี้ตู้ sub โซแม็กครับ
อ๋อ โอ้โห
เพราะว่านัฐพงศ์จริงๆก็นำเข้าหลายหลายแบรนด์อยู่
อืม
อย่างเช่นตัวบนเนี่ยครับจะเป็นจริงๆเนี่ย ตู้เป็นของ NPE นะครับแต่ว่าเราจะใช้ดอกนำเข้าเป็นยี่ห้อ
อืม
Selection นะครับ
ก็คือใช้ดอกตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่เสียงก็จะคุณภาพสูง
ตัวนี้ กี่นิ้วครับตัวนี้
อันนี้จะอยู่ที่15ครับ
15นะครับสวยมากเลยครับ อืม เป็น
แล้วเราก็จะมีหลายแบรนด์
ก็คือใช้ดอกของแบรนด์นี้นะครับ
ดอกของ แบรนด์ Selection ครับ
โอ้โหเรียกว่าสุดยอดนะครับตัวนี้8,900นะครับ
มี Selection แล้วก็มี Eminence ถ้า Eminence จะเป็นป้ายเหมือนด้านบนเนี่ย
ด้านบนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตนิดนึงขอดู ก็คือ
คือเราจะโชว์ว่าดอกที่เราใช้ภายในตู้เนี่ยจะเป็นดอกของ Eminence ก็ Made in USA ครับ
อ๋อ คือไอ้ตู้นี้เป็นตู้ของ NPE นะครับเป็นของ
ใช่ครับ
NPE นะครับแต่ว่าเราใช้ดอกของแบรนด์นี้นะครับเพื่อการันตีคุณภาพเสียงนะครับ
ใช่ แบรนด์ Eminence ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นใบใช่ไหมครับตัว
ราคาต่อใบครับ
นะครับผม
ใบละ 9,800
ครับผมก็คือ
แล้ววันงานก็ลด 20%
อ๋อส่วนนี้ก็จะลดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ลดเหมือนกันทุกแบรนด์ครับถ้าเป็น NPE หรือว่าแบรนด์ที่เรานำเข้าจะลดพิเศษอยู่แล้วครับ
อ๋อ แล้วฝั่งนี้ขอดูนิดนึง
ขั้นต่ำ 20%
ครับผมฝั่งนี้ก็คือ อันนี้ก็คือติดไปแล้วนะ
อันนี้คือจากที่ผมนำเรียนตอนแรกคือ
เรา
ลดไปบ้างแล้ว
ลดก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช่ลดก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อไอ้ป้ายนี้ก็คือลดน่าจะเป็นลดทั้งปีป่ะ
ใช่ครับก็อย่างนี้ป้ายคือลดถึง31
นะครับ
ธันวา
โอ้ครับผมก็พูดง่ายๆว่าเรามาก่อนงานก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ให้มาวันงานนะครับ
ครับ ถ้ามาซื้อช่วงงานก็จะได้พวกของแถมพิเศษอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็สินค้าบางตัวที่ว่าลด
อืม
10% ก็จะได้ลด 20
ครับผมอื้อหือรูปทรงสวยมากๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ คือตู้ NPE แต่ว่าดอกที่เราใช้ข้างในเป็น Eminence ครับ
ครับผมของ Eminence นะครับตัวนี้นะครับสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูส่วนอื่นบ้างนะครับ
Power Amp Power Buy นะฮะ
อ๋อ อ๋อตัวนี้ก็เป็น power นะครับ
ใช่ครับ Power
เป็นของ NPE เลยใช่ไหมครับ
NPE เลย
อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ NPE ทั้งหมดนะครับผมก็
ใช่ครับก็คือจะมีสองโลโก้หลักๆนะครับก็จะมีของ NPE แล้วก็มี My NPE ก็คือของนัฐพงษ์เหมือนกัน
อืม อ๋อก็ อ๋อก็จะมีคำว่า my นำหน้านิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็น My ก็จะเป็นสินค้านำเข้า
อ๋อครับผมแต่
ใช่แต่เป็น NPE ก็ผลิตที่ ที่เมืองไทยเลย
ของ NPE นะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับถ้ามีคำว่า my ก็คือนำเข้ามานะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
5,400นะครับผม
อันนี้โปรพิเศษอยู่
ลด30%นะครับผมก็มีลด40%ก็มีนะครับ
ครับ ครับ จริงๆการลดราคาเราก็จัดกันไปล่วงหน้ากันบ้างแล้วแต่วันงานก็ยังคงอยู่
อืมก็เรียกว่า จัด ล่วงหน้าหลาย
ใช่หลายๆรายการใช่ครับ
รายการนะ ครับผม ก็เรียกว่าจัดหลายรายการนะครับสำหรับ NPE นะครับผม ก็อยู่ห้างเซียร์รังสิตนี้ส่วนมากก็จะเปิดทุกวันตาม เวลาของห้างนะครับเวลาทำการของห้างอยู่แล้ว
ช่วงนี้ทางร้านก็จะเปิดอยู่ที่ 10:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับ
อืมอ๋อหนึ่งทุ่มนี้ยังเปิดอยู่นะครับ
ครับ ยังเปิดอยู่ครับ
ครับผมวันงานก็จะเหมือนกันใช่ไหมครับอืมครับผม
ใช่ครับงานก็จะเหมือนกัน
ครับแล้วส่วนอื่นมีอะไรบ้างครับมิกอะไร
มีครับจริงๆถ้าอย่างว่าอยากได้ราคาที่ว่าไม่สูงมากก็จะมีของเนี่ยครับ ของ My NPE ใช่
โอ้อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เหมือนติดไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือลดอยู่แล้ว 40%นะครับ
คือลดไปแล้วบ้าง ใช่ ก็คือจะเป็นแบบว่ากระทัดรัดเช่นงานพวก record ในภายในบ้านหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้เลย
ตัวนี้ใช้งานเห็นมีเยอะมากนะตัวเล็กๆเนี่ยคือเห็นเดี๋ยวนี้เขาใช้กันเยอะมากเลย
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดพกพาได้
คือ มันคุณสมบัติยังไงครับคือใช้งาน
คุณสมบัติจริงๆก็ครบครันนะเพราะว่ามีช่องอย่างนี้จะมีสองรุ่นนะครับมีช่องไมค์สองช่องช่องไมค์สี่ช่อง
ระดับไหน ระดับไหนบ้าง ครับผม อืม
มีบลูทูธมี USB ก
คือมัน
็คือครบครันเลย
เห็นตามร้านจำหน่ายปลีกทั่วไปก็จะมีแบบนี้เยอะนะครับคือ
ครับ ใช่แล้วก็ราคาไม่สูงมาก
ราคาก็ไม่สูงมากนะครับการใช้งานก็ประมาณหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช้งานก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยครับ
อืมครับผม
ครับ
ก็เรียกว่าใส่ USB ได้ด้วยนะ
USB ได้บลูทูธได้แล้วก็สัญญาณออกเนี่ยก็จะเป็น
โอ้
XLR ทั้งสอง
อืม
ซ้ายขวาเลยนะครับ
ก็คือมันครบอยู่ในนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวเล็กแต่ว่าราคาไม่หนักนะครับตัวนี้พันกว่าบาทนะครับ1,300นะครับ
ราคาไม่หนัก ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่จะเป็นสไลด์
อันนี้ก็ ตัวนี้ก็คืออัพขึ้นราคาขึ้นมานิดนึงนะครับ
ใช่ครับก็หลักๆก็มีครบ
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงนะครับ
มี Phantom 48
พวกนี้มันคืออะไรฮะ
พวกนี้มันคืออะไรเป็น mix นะครับเป็น
เป็นมิกเซอร์ครับมิกเซอร์ใบครับ
คือ เราซื้อมิกเซอร์ตัวใหญ่จากที่นี่ไปเสร็จแล้วมีความรู้สึกว่าคุณภาพเสียงที่เราล้อไปเนี่ยเราอยากยกให้มันดีขึ้นอีกนิดนึงเอาพวกนี้ไปช่วยได้ไหม
เอาไปเสริมหมอ
จริงๆต้องดูก่อนว่าเราใช้มิกเซอร์ยี่ห้อไหนอยู่
ผม
ไอของที่เนี่ยมัน เราจำไม่ได้แล้วรุ่นไหนเออมีรูปไว้
อ๋อ ก็คือจะเอาไปเสริมใช่ไหมครับลูกค้า
เออคือเหมือน ถ้า เหมือนมีแอมร้องที่มีคุณภาพสูงขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ก็จะเป็น
ทีนี้ไอ้เจ้ายุทธมันบอกว่า
อ๋อยุบอยู่ข้างในพี่
มิกเซอร์นะครับ
มันบอกว่าของไม่มีตัวนั้นเราก็เลยจะหาตัวอื่นก่อน
พอดีผมอัดคลิปกับพี่
ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับพอดีมีลูกค้าเข้ามานะครับเมื่อกี้นี้อันนี้ก็คือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้
ใช่ครับจริงๆก็คือใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเพิ่ม Phantom 48 ขึ้นมา
อืม
ส่วนลูกเล่นต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับมีบลูทูธมี USB แล้วก็
อืม
volume เนี่ย
ก็คือมันเหมือนพัฒนาขึ้นมา
จะเป็นสไลด์ใช่
step หนึ่ง
ใช่ครับใช่
นะครับตัวนี้ก็2,000กว่าแล้วแล้วอย่างนี้มันเอ๊ะทำไมถูกจัง900นะครับตัวนี้
จริงๆมันอันนี้กับอันนี้ใกล้เคียงกันครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ย
คือ อืม
volume เขาจะเป็นแบบ พารามิเตอร์ก็คือเป็นแบบหมุนนั่นแหละส่วนอันนี้จะเป็นสไลด์
อ๋อ แบบหมุน สไลด์นะครับก็คืออ๋อการใช้งานก็จะแตกต่างกันขึ้นมานิดนึงนะครับ
อ่า ใช่ครับก็จะมีสองรุ่นให้เลือกก็คือ2 channel แล้วก็4 channel
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นส่วนของมิกเซอร์นะครับ
ครับ
เป็นส่วนของมิกเซอร์ก็จะมีฝั่งนี้นะครับแล้วอย่างดอกลำโพงอะไรพวกนี้ลดไหมครับ
ดอกลำโพงก็ 20% อย่างต่ำเลยครับวันงานนะครับ 25
อืมครับผม ครับครับยังไงก็มาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาประมาณ
ใช่อันนี้จะเป็นแบบงานเวทีกลางแจ้งหรือว่างานวงดนตรีอะไรเงี้ยขึ้นอยู่ว่าลูกค้าจะใช้กี่
อันนี้ อันนี้รุ่นใหญ่นะครับ
channel
อืม
ครับ
นะครับอันนี้5,400นะครับ
ครับอันนี้เป็นของมา
เป็น
NPE เหมือนกัน
ของ My NPE นะครับก็คือ อย่างที่บอกนะครับก็มีคำว่า
5,400 4,500
My NPE เข้ามาส่วนหนึ่งก็จะเป็น นำเข้าใช่ไหมครับคำว่า My อ๋อ
นำเข้าครับใช่ครับ
นะครับตัวนี้กี่ channel ครับตัวนี้
รุ่นนี้จะเป็น8 Channel แล้วก็2 สเตอร์ครับ2 ลาย
นะครับ เดี๋ยววันงานยังไงมันก็คงจะต้องมีติดราคามากกว่านี้นะ
มีให้เลือก ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นบ้างครับด้านในก็จะลดอะไรบ้างครับคือด้านใน
ด้านในจะเป็นครับก็จะมียี่ห้อ Behringer ยี่ห้อยามาฮ่าแล้วก็ยี่ห้อ JBL
อืม อย่างพวก ส่วนประกอบอื่นคือไมค์อย่างเงี้ยลดไหม
ไม่ถ้าเป็นของณัฐพงษ์ NPE เนี่ยก็ลด 20% อยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับผม ก็คือส่วนของ NPE นี่คือเรียกว่าคุณภาพแล้วกันนะครับผมเพราะว่า
ใช่ใช่
ผมมาอัปเดตที่นี่บ่อยนะครับบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะมีงานเดี๋ยวยังไงถึงวันงานก็มารับชมอีกรอบนะครับผมอาจจะมา
ครับ
อัปเดตราคานะครับราคาที่ติดป้ายนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ